โล่งใจไปนะฮะ Roblox กลับมาเหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่เมื่อเช้า Roblox เรียกว่าเซิร์ฟล่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทุกเกมคนเล่นเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ แต่เว็บยังเข้าได้นะ แต่เกมเข้าไปเล่นไม่ได้ เรากลับมาตอนนี้มาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า GODS WILL นะครับ map คนเล่นเยอะมากนะฮะ19,000ขึ้นมาในหน้าแนะนำนะครับคำอธิบายบอกว่าเกมนี้มันท้าทายมาก โอ้ นั่งอย่างเท่ GODS WILL มีความรู้สึกว่าจะคล้ายๆกับ Squid Game นะฮะ รอบหนึ่ง20 คน นี่คือห้องเรียนใช่ไหมเนี่ย ทำไมห้องเรียนเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ นี่ตัวในหน้าปกฮะ ตุ๊กตา อะไรนะ มารูดะหรือเปล่า ดารุมะ <laughs> มารูดะ ดารุมะนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ห้ามเคลื่อนย้ายเวลาที่เขามอง กดปุ่มที่หลังเขาเพื่อชนะ 90 วินาทีถอย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เวลาเขามองห้ามขยับ เราต้องเดินไป โอ้ยเดินช้ามาก <laughs> ห้ามเดิน ผมโดนเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้โหทำไมเร็วจัง เอ๊บ ล้มกันไปหลายคนแล้ว เฮ้ย เพื่อนเดินไปเร็วมาก เพื่อนเดินไปเร็วมาก อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเป็นเกมคล้ายๆ Squid Game ฮะ ไม่เพื่อนเดิน What <laughs> ผมกลายเป็นกล้วย เฮ้ย ทุกคนกลายเป็นกล้วย เก็บเหรียญเก็บเหรียญ อะไรเนี่ยมันโอ้ย หุ่นเจ้าลิง Monkey Game นะครับ หลีกเลี่ยงการโจมตี กดไขลานข้างหลัง โอเค ใช้จรวดในการน็อกเขา มองไม่เห็น มองไม่เห็น หายไปไหน กลิ้งได้ด้วยเหรอ โอ้ มีการ dash เราต้องขึ้นไปไขลานข้างหลังใช่ไหม ใช้ rocket rocket อยู่ไหนอะ rocket banana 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 หลบหลบหลบอ๋อนี่ rocket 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 อยู่นี่ เอาละ เอาละ เอาละโอ้ เจ๋งมากเพื่อนสวย ล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว อ๋อ ต้องชนด้านหลัง ชนด้านหลัง ไขลาน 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 ไขยังไง โอ๊ยหูโดนตี โอ้โห เสียงดัง เสียงดัง เสียงดังมาก ไฟดับอีกแล้ว ปีนขึ้นไปข้างบน ไหนจรวด ส่งมาเร็ว รอ rocket อยู่ในเร็ว มาละ rocket เตรียมตัว อนุ โอ้ เพื่อนแย่งหมด อันนี้ไม่ทันเลย โอ้โห ชนแล้วครับ อุ้ยทำไมผมเด้ง ผม <laughs> โดนอะไรก็ไม่รู้ ชนแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว คลิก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  พังอย่างพังแล้ว โอเคฮะคราวนี้เลยแต่หัว banana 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วจรวดมาแล้ว นี่ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปสิ ชนข้างหลัง ชนข้างหลัง โอ้ยโดนเตะอีกแล้วโอ้ยโดนจับด้วย ล้มมา ทำยังไงเนี่ยอ๋อกด E กด E กด E ไม่เห็นปุ่มเมื่อกี้กดได้คนละทีใช่ไหม พังหรือยัง พังแล้วเย้ เฮ้ยสนุกดีแฮะ เจ้าลิงเจ้าลิง บานาน่าชนะ monkey 0 banana 1สำหรับข่าววันนี้นะครับมีข่าวด่วนแจ้งมาว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่ เจ้าลิงนั้นโดนกำจัดเรียบร้อยแล้วก็ลิงที่มาป่วนเมืองเรา เฮ้ยข่าวปลอมหรือเปล่า ทำให้คนกลัวนะเนี่ย โอ้วิ่งแข่งแน่เลย มีอุปสรรค โอ้ เป็นรางเลื่อน เอาละรางเลื่อนนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับใช้ปุ่ม A กับ D ในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีการใช้ power up ด้วยกด E นะครับโอเค ต้องหยิบก่อนใช่ไหม power up เนี่ย เอาละเตรียมตัว โอ้โหผมซิ่งมากโอ้โห เดี๋ยวชนกับอะไรเดี๋ยวไปทางไหนนะไปทางนู้นสิ เดี๋ยว ทำไมไปผิดทางเฮ้ยทำไมมันกลับทางอะ หลบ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 โอ้ยเด้งอีกแล้ว บังคับยากจัง โอ้ยชนอีกแล้วครับมันเวลาขึ้นเนินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันกลับขาโอ้โห speed ไป อันนี้คือ speed โอเค เอ้ยเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย ผิดทาง ไปทางไหนอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมตก map ผมตก map <laughs> เฮ้ยเส้นชัยอยู่ตรงนี้เดี๋ยว ผมตก map ไม่ ชุบชีวิตเลยโอ้โหต่อไปประตูครับ เลือกประตู ดูที่ตากับจมูกให้ดีนะฮะมันมีการเปลี่ยนอยู่ดูที่ทีวีทีวีอยู่ไหน ทีวีคือประตูจริง ทีวีคือประตูจริง อันไหน หมุน หมุน มันหมุนอันไหนอันไหนอันไหนเดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่จมูกโค้งจมูกโค้งอันนี้เก่งมากเพื่อน ใช่ไหมปิดเลย <laughs> เราปิดไม่ให้ใครรู้เราเลือกถูกแล้วใช่ไหมเพื่อน อ้าวผิดเหรอ ผิดเหรอ อันต่อไปจมูกอันนี้จมูก2ขีด ตาโตอ๋อโอเคตาโอ้โห โอ้ โอ้ อะไรระเบิด อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด ยิ้มจมูกอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละครับปิดเลยครับปิดครับปิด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 ไม่ให้เพื่อนเข้าอันต่อไปคืออันเดิมตาเหมือนเดิมโอ้โหไฟร้อนเฮ้ยเลือดจะหมดครับเลือดจะหมด เลือดจะหมด อันนี้ถูกแล้ว ปิดประตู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  เอาละยังรอดอยู่โอ้โหระเบิดต้องหลบระเบิดด้วยหลบระเบิดระวังลูกบอลระเบิด ประตูกลับด้านหนีลูกบอลระเบิดก่อน อันดับแรกให้มันรอดจากลูกบอลระเบิดก่อนอันเดิมจมูกจมูกจมูกอันเดิมไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้โอเคโอเค ปิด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  เก่งมากเพื่อน เย้ชนะวู้ โอ้มาที่ไหน ห้องเรียนเกิดอะไรขึ้น เก้าอี้ดนตรีเก้าอี้จะหมุนไปรอบๆนะฮะบางเก้าอี้มันพังนั่งให้ดีแล้วกัน โอเค เก้าอี้พังห้ามนั่งเก้าอี้พังห้ามนั่งอันนี้นั่งได้ จองแล้วจองเก้าอี้แล้วได้เก้าอี้นะมัวแต่ปากันเป็นไง เอามีเวลานับถอยหลัง ผมไม่ยุ่งกับใคร <laughs> อย่ามายุ่งกับเราเก้าอี้ไม่พอ รอดโดนไปโอ้โห <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอ เหลือกี่คนเนี่ย ห้ามแย่ง ห้ามแย่ง เดี๋ยว นั่งแล้วครับนั่งแล้วครับ <laughs> ผมนั่งแล้วครับผม ยังไม่หมดอีกเหรอเหลืออีก2คนแย่แล้วแย่แล้ว หยิบเก้าอี้ยังไงเนี่ย อ๋อกด E นั่งแล้วครับ <laughs> ผมชนะไหมเย้ผมชนะ โอ้โอ เฮ้ยเพื่อนเราเหลือกัน3คน ผมกดไม่ทันครับ เขาให้เลือก เพื่อนโดนดึงไป <laughs> เหลือแค่2คนคราวนี้อ๋อเกมอันนี้นี่เองแต่ว่าต้องบล็อกให้เขาแพ้ มีเวลา60วิ ต้องบล็อกไม่ให้เขาเรียงได้ใช่ไหมหรือว่าเราดูเฉยๆเราดูเฉยๆแน่เลยคือลากไปวางให้ถึงข้างบนให้ได้ ห้ามพลาดเลยใช่ไหมเนี่ย เพื่อนน่าจะได้นะเพื่อนน่าจะเก่งอยู่คนนี้ เพื่อนเก่งมากเพื่อนเก่งมาก hot potato โอ้โห <laughs> อันนี้คือ โอเคสามารถผลักได้ใช่ไหมกด G คือใครถือระเบิดอยู่ก็ต้องรีบส่งให้เพื่อนนะฮะ มันระเบิดอยู่ที่ผมใช่ไหมเนี่ยใช่ผมถืออยู่ครับผมกำลังถืออยู่ ผมถือให้เพื่อนอยู่เพื่อน <laughs> เดี๋ยว <laughs> ส่งให้เพื่อนยังไงเนี่ย เพื่อนเอาไปเพื่อน เพื่อนเอาไปเพื่อน <laughs> เรียบร้อย <laughs> ทันเวลา โอ้ยังไม่หมดอีก2คนสุดท้ายเอาแล้ว ไปใส่ชุด อุ้ยฟันดาบเหรอ ฟันดาบ เอาละเกมสุดท้าย เตรียมตัว to fight เอาละฮะเกมสุดท้ายครับเพื่อน เราผ่านอุปสรรคมาตั้งเยอะแยะ เราจะมาเจอกันกับการฟันดาบ เป็นบทพิสูจน์สุดท้าย ว่าใครจะรอด มา มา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 อ่ะฮะ อ๋อนี่เอ้า เพื่อน ทำไมเพื่อนตีลังกาตกลงไปต่อ อีกนิดเดียวโอ้โห 100% ทำไมยังไม่ลงไปทับโอ้100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โอ้ย โอ้ กี่รอบเนี่ย3 รอบ อันนี้ตัดสินหรือยังเอาผมชนะ2 ใน 3 <laughs> จัดการเพื่อน โทษทีนะเพื่อน โทษทีนะเพื่อน <laughs> Fatality ด้วย <laughs> ผมชนะ เย้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมาอยู่ในห้องนี้ ผมชนะนะ เอ้ามาที่หน้าประตู นี่คือผู้ชนะที่รอดออกมา winner โมโนโนเกะ443ฮะเรียบร้อยครั้งแรกที่เล่นก็ชนะเลย